สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนวันนี้เปิดเทอมวันใหม่นะคะ มีเพื่อนนักเรียนมาใหม่หนึ่งคนจะมาแนะนำตัวอ่านักเรียนใหม่หนูขอเชิญค่ะ ปรบมือรับเพื่อนหน่อยค่ะ อ่าแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเยลลี่ค่ะ ย้ายมาจากพัทยาค่ะ
เยลลี่นี่คือเพื่อนใหม่ของเราทุกคนนะคะชื่อน้องเยลลี่
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็มีกลุ่มกันอยู่แล้วใครอยากรับน้องเยลลี่ไปนั่งที่โต๊ะไปเป็นกลุ่มของตัวเองบ้างคะ อ่าเชิญค่ะแล้วหนูก็ทำความรู้จักกับเพื่อนไปก่อนนะคะ ครูขอตัวกันนะคะ
เราเยลลี่นะ
เราส้มๆนะ
เราชื่อทีมนะ เราชื่อปีใหม่นะ
เรายายใหม่นะ
เราปอย่านะ เราแพรวานะ
หรือนั่งนั่งไหมอะเน็ก
อะไรนะเราไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
ส้มๆถามว่าเป็นไงบ้างเข้าเรียนวันแรก
อ๋อ ก็ดีนะ แต่ว่าเรามาจากต่างจังหวัดอะเราไม่ค่อยชินเลย ไม่เป็นไรนะค่อยๆปรับตัว เดี๋ยวเราจะแนะนำทุกอย่างเอง อืม ขอบคุณนะ
ดูสิส้มๆเขาลงรูปคู่กันอีกแล้ว ก็ตัวติดกันตลอดแหละ มึงกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออ ขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ
นี่
หืม
เราได้ยินมาว่าช่วงนี้แกอยู่แต่กับแฟนเหรอไม่สนใจเพื่อนๆเลยอะ
ใครบอกอ่ะ
เราได้ยินส้มๆกับปีใหม่อ่ะ
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ว่าไงเอลลี่ เออส้มๆเราได้ยินปีใหม่พูดมาว่า เรื่องนี้จริงเปล่าอ่ะ
มันพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
ใช่เราไม่ได้ยินมา อะไรอะเราไม่ได้นินทาเธอทีนะ เราเล่นจริงนะ อะไรอะส้มๆเราไม่ได้นินทาเธอนะ ไปตามโอยาวะ ไม่เยอะเลยตามใจ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็ปีใหม่อะมันมานินทากู
เราไม่ได้นินทาเลยทีนะส้ม
พวกมึงสองคนนั่นแหละนินทากู
ๆเดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ
เรื่องนี้จริงเปล่าอ่ะ พูดอย่างนั้นจริงเหรอ ใช่เราไม่ได้ยินมา
เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เราเห็นนะว่าใครเป็นตัวต้นเหตุของเรื่องนี้ เยลลี่
หลังจากนั้นเยลลี่ก็ได้ย้ายออกไป ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น จนทำให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิม